สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ลงทะเบียนหมอพร้อมผ่านไลน์รับแจ้งเตือนฉีดวัคซีนเข็ม 3 ดูขั้นตอนที่นี่ หมอพร้อมชวนประชาชนลงทะเบียนผ่านไลน์รับแจ้งเตือนฉีดวัคซีนเข็ม 3 ได้ทุกโรงพยาบาลที่ร่วม ดูวิธีลงทะเบียนได้ง่ายๆที่นี่ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการอัปเดตระบบหมอพร้อม เพื่อเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเพื่อดำเนินการฉีดวัคซีนเข็ม 3 เพื่อเป็นเข็มกระตุ้นป้องกันการแพร่เชื้อโควิด-19 โดยล่าสุดเฟซบุ๊กหมอพร้อมได้โพสต์ข้อความเชิญชวนประชาชนลงทะเบียนผ่านไลน์เพื่อรับแจ้งเตือนการนัดหมายฉีดวัคซีนเข็ม 3 โดยระบุว่าลงทะเบียนใช้งานหมอพร้อม เพื่อรับแจ้งเตือนนัดหมายฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น หรือการแจ้งเตือนอื่นๆ จากโรงพยาบาลที่เข้าร่วม ขั้นตอนลงทะเบียนดังนี้ 1. เพิ่มเพื่อน LINE OA หมอพร้อม คลิกลงทะเบียนที่นี่ 2. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อม ระบบ iOS คลิกที่นี่ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อม ระบบ Android ฟังก์ชันในแอปหมอพร้อมมีดังนี้ ตรวจสอบข้อมูลการฉีดวัคซีน ประเมินอาการไม่พึงประสงค์ภายหลังได้รับวัคซีน ตรวจสอบผลการตรวจหาเชื้อโควิด-19 แบบ RT-PCR และแบบ ATK ค้นหาโรงพยาบาล คลินิก ร้านขายยา ใช้งาน Digital Health Pass เอกสารรับรองสุขภาพดิจิทัล ก่อนเข้าใช้บริการห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ ฟิตเนส โรงยิม หรือสถานที่อื่นๆ เป็นเอกสารประกอบการเดินทางกับสายการบินภายในประเทศ ติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ลงทะเบียนไลน์หมอพร้อม โดยการสแกน QR Code ตามภาพด้านล่าง ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ